เมื่อภัยแล้งอันแสนโหดร้ายทำให้ชายชราตาบอดคนหนึ่งต้องผันตัวมาเป็นนักทวงหนี้เพื่อช่วยชีวิตลูกชายจากโรคร้ายที่ชื่อว่าโรคผูกคอตาย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องกาดวิหาวา ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ณ หมู่บ้านอันห่างไกลความเจริญ ในตอนนี้ชาวบ้านที่นี่กำลังประสบปัญหาภัยแล้งรุนแรง ส่งผลทำให้พืชผลทางการเกษตร ได้ปริมาณผลผลิตน้อยกว่าปกติไปมาก ซึ่งก่อนหน้านี้แม้ผลผลิตจะได้ตามที่ต้องการ แต่ชาวบ้านก็ยังอยู่อย่างขัดสน มีพอใช้บ้าง ไม่พอใช้บ้าง ดังนั้นเมื่อประสบภัยแล้ง ชาวบ้านจึงต้องไปกู้ยืมเงินจากธนาคาร เพื่อนำมาประคับประคองชีวิต ในระหว่างที่ต้องสู้กับภัยแล้ง ซึ่งในตอนนี้พวกเขาก็ได้แต่หวังว่าภัยแล้งอันโหดร้ายนี้จะผ่านพ้นไป เพื่อที่พืชผลของพวกเขาจะได้เติบโต มากกว่าดอกเบี้ยธนาคาร ที่นับวันก็ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆ จนชาวบ้านหลายคนไม่มีปัญญาจ่าย ตัดฉากไปที่เฮดู ชายชราตาบอดน่าสงสาร หลังจากที่เขาได้รู้ว่าลูกชายติดหนี้ก้อนโตกับทางธนาคาร เขาก็ตัดสินใจว่าจะช่วยเหลือลูกชาย ด้วยการแอบออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืด แล้วก็เดินทางไปตามลำพัง ผ่านเส้นทางที่ทั้งยากลำบากและอันตราย ซึ่งจุดหมายปลายทางของเขา ก็คือธนาคารที่อยู่ในเมือง และเนื่องจากในตอนนี้ ประชาชนกำลังประสบปัญหาทางการเงิน ธนาคารจึงเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เนื่องจากมีผู้คนมาใช้บริการจำนวนมาก แถมแต่ละคนที่มาธนาคารก็มัวแต่สนใจธุระและปัญหาของตัวเอง จนพวกเขาไม่มีเวลาเหลือที่จะมาช่วยชายชราตาบอด และเนื่องจากความยากลำบากที่ผู้คนต้องเจอในการมาใช้บริการ มันก็ทำให้พวกเขาจำต้องเป็นคนเห็นแก่ตัว ไม่สนว่าใครน่าสงสาร และไม่สนว่าใครน่าเห็นใจ ซึ่งนั่นก็ทำให้ชายตาบอดอย่างเฮดู ไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรเลย ทางเดียวที่เหลืออยู่ก็คือการเฝ้ารอ ให้เหลือผู้มาใช้บริการน้อยลง แต่หลังจากที่เฮดูอดทนรอ ในธนาคารที่ทั้งร้อนและวุ่นวายมาตลอดทั้งวัน เขากลับยังไม่ได้ใช้บริการ เพราะไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนสนใจ หรือเข้ามาถามไถ่ให้ความช่วยเหลือ ซึ่งในตอนนี้ธนาคารก็กำลังจะปิดแล้ว แต่ก็โชคดีที่ยังเหลือพนักงานธนาคารอยู่คนหนึ่ง เขามีชื่อว่าบาบู โดยหน้าที่รับผิดชอบของเขาก็คือการตามทวงหนี้ ดังนั้นรายได้โดยส่วนใหญ่จึงมาจากเงินโบนัสของความสำเร็จในการทวงหนี้ชาวบ้าน โดยเหตุนี้เอง บาบูจึงรีบเข้าไปให้บริการเฮดู แม้มันจะเลยเวลาทำงานไปแล้วก็ตาม ซึ่งเมื่อเขาเห็นยอดหนี้จำนวนมาก เขาก็ยิ่งดีใจและอยากให้บริการ เพราะมันหมายถึงโบนัสที่มากตามไปด้วย แต่หลังจากนั้นไม่นาน เฮดูก็ได้เล่าให้บาบูฟัง ว่าลูกชายของเขาไม่เคยบอกกับครอบครัว ว่าในตอนนี้เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่เฮดูจึงต้องแอบมาที่นี่เพื่อถามยอดค้างชำระทั้งหมดซึ่งเมื่อบาบูได้รู้ว่าเฮดูแค่มาถามยอดหนี้เขาก็โมโหมากๆที่ต้องเสียเวลาให้กับเฮดูโดยที่ไม่ได้โบนัสตอบแทนตามที่หวังหลังจากที่ถูกบาบูทั้งด่าทั้งไล่เฮดูก็เดินทางกลับบ้านมาด้วยความยากลำบากซึ่งกว่าจะกลับมาถึงมันก็มืดค่ำจนลูกสะใภ้ทั้งเป็นกังวลทั้งเป็นห่วงพอเธอถามว่าหายไปไหนมาเฮดูก็ไม่ตอบอะไรเพราะเขาไม่อยากให้ลูกชายรู้เรื่องนี้ เช้าวันต่อมาเฮดูถูกลูกชายบ่นด่าเรื่องที่เขามักจะหายไปโดยไม่บอกกล่าวจนทำให้ทุกคนเป็นห่วงเป็นกังวลแต่ไม่ว่าจะถูกบ่นถูกด่ายังไงเฮดูก็ต้องนิ่งเฉยไม่เถียงตอบโต้เพื่อให้เรื่องมันจบๆไปลูกชายจะได้ไม่ต้องมารู้ความจริง ตัดฉากไปที่โรงเรียนในหมู่บ้านระหว่างที่ครูสอนเรื่องฤดูกาลเมื่อครูถามว่าอินเดียมีกี่ฤดูเด็กคนหนึ่งก็ได้ตอบว่ามีแค่ฤดูร้อนกับฤดูหนาวครับพอครูถามว่าแล้วฤดูฝนล่ะเด็กคนนั้นก็บอกว่าไม่มีเพราะตั้งแต่ที่น้องเกิดมาแต่ละปีน้องเห็นฝนตกอยู่แค่ไม่กี่วันซึ่งก่อนที่ครูจะได้อธิบายว่าความจริงแล้วอินเดียมีสี่ฤดูผู้ปกครองก็ได้เข้ามาในห้องเรียนเพื่อขอให้เด็กคนหนึ่งกลับบ้านก่อนเวลาเนื่องจากที่บ้านของเด็กสาวคนนั้นได้เกิดเรื่องที่น่าเศร้าขึ้นจากการตัดสินใจคิดสั้นฆ่าตัวตายเพื่อหนีหนี้และความสิ้นหวังซึ่งนี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นโดยที่ผ่านมามีชาวบ้านและเกษตรกรหลายคนตัดสินใจจบชีวิตตัวเองแบบนี้ซึ่งเรื่องที่น่าเศร้าพวกนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับครอบครัวผู้เสียชีวิตเนื่องจากชาวบ้านคนอื่นๆต่างก็อยู่ในวิกฤตเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับมูกุลลูกชายของเฮดูที่มีหนี้อยู่เยอะมากๆซึ่งเมื่อเขามาร่วมงานศพสีหน้าของเขาก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขากลัวและเป็นกังวลมากแค่ไหนแต่คนที่กลัวมากที่สุดก็คือผู้เป็นพ่ออย่างเฮดูเพราะเขากลัวว่าสักวันหนึ่งลูกชายอาจตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเพื่อหนีความทุกข์ทรมานไปเหมือนคนอื่นเช้าวันต่อมาหลังจากที่เฮดูแอบตามลูกชายเข้าไปในหมู่บ้านเขาก็ได้รู้ว่าลูกชายของเขาแอบมาเจรจาขอผ่อนชำระหนี้โดยในขณะที่มูกุลพูดขอร้องอ้อนวอนและขอความเห็นใจอย่างน่าสงสารบาบูกลับพูดจาไม่ดีใส่โดยไม่สนว่ามูกุลจะอับอายแถมเขายังทวงหนี้โหดด้วยการข่มขู่และกดดันสารพัดซึ่งวิธีการที่น่ารังเกียจนี้ก็เป็นที่รู้กันดีของชาวบ้านจนบาบูถูกตั้งฉายาให้ว่ายมทูตเพราะไม่ว่าบาบูจะย้ายไปทำงานสาขาไหนที่นั่นก็มักจะมีคนฆ่าตัวตายอย่างน้อย สองถึงสาม รายแทบทุกหมู่บ้านซึ่งเมื่อเฮดูได้รู้เรื่องนี้เขาก็คิดแผนอะไรบางอย่างได้โดยหลังจากนั้นเขาก็ไปดักปาหินใส่รถมอไซค์ของบาบูโดยอาศัยความเชี่ยวชาญในการจดจำและกะระยะจากเสียงซึ่งในระหว่างที่บาบูกำลังโวยวายเฮดูก็เข้าไปขอคุยเรื่องนี้แต่ทางด้านบาบูก็ไม่สนใจแถมก็ยังไม่สงสัยว่าชายชราตาบอดเป็นคนปาหินใส่เขา วันต่อมา มูกุลตัดสินใจไปทำงานก่อสร้างในเมือง เพื่อหาเงินสำหรับนำมาใช้หนี้ ส่วนทางด้านเฮดู เขาก็วางใจไปในระดับหนึ่ง กับการที่ลูกชายยังมีใจสู้ต่อ โดยในระหว่างที่รอลูกชายหาเงิน เฮดูก็ไปดักรอขอเจรจาเรื่องหนี้กับบาบู โดยใช้วิธีขว้างหินเหมือนเดิม ซึ่งในครั้งนี้บาบูก็รู้แล้วว่าเฮดูเป็นคนขว้าง เขาเลยขู่ว่าถ้าทำแบบนี้อีกรอบ เขาจะตีเฮดูให้น่วม โดยไม่สนว่าเป็นคนแก่ตาบอด แต่ทันใดนั้น เฮดูก็เสนอตัวว่าจะช่วยทวงหนี้ และกับการที่บาบูจะต้องไม่มาทวงหนี้มูกุลอีก แต่ก็แน่นอนว่าบาบูปฏิเสธ เพราะเขาคิดว่าชายชราตาบอดไม่มีทางช่วยอะไรเขาได้ แถมเขายังมั่นใจว่าตัวเขาเองสามารถทวงหนี้ได้โดยไม่ต้องให้ใครมาช่วย หลังจากนั้นบาบูก็ไปตามทวงหนี้โหด โดยวิธีการที่น่ารังเกียจเหมือนยังเคย แต่ถึงแม้เขาจะทวงหนี้ได้ มันก็เป็นจำนวนเงินที่น้อย ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาได้โบนัสน้อยตามไปด้วย เช้าวันต่อมา เฮดูยังคงไปดักปาหินใส่บาบู แต่ก่อนที่เขาจะถูกไล่ตี เขาก็ได้บอกข้อมูลสำคัญที่เขาบังเอิญรู้มาจากหลานสาว ว่าลูกหนี้คนหนึ่งของบาบู ในตอนนี้เขามีเงินเหลือใช้ จนสามารถซื้อชุดใหม่ๆให้ลูกสาว ซึ่งนอกจากที่เฮดูจะบอกข้อมูล เขาก็ยังให้คำแนะนำกับบาบู ว่าให้ไปทวงหนี้ตอนแปดโมงเช้า เพราะมันเป็นเวลาหลังจากที่ลูกหนี้สวดมนต์ ซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาที่ลูกหนี้ไม่สามารถโกหกเพื่อผัดหนี้ได้ วันต่อมา หลังจากที่บาบูไปทวงหนี้ตามคำแนะนำ เขาก็รีบมาหาเฮดูทันที เพราะเขาทวงหนี้ได้เป็นเงินก้อนโต ซึ่งเขาก็ได้ตัดสินใจว่าเขาจะให้ความร่วมมือกับเฮดู ตามข้อเสนอที่เคยบอกไว้ โดยหลังจากที่ตกลงกันเรียบร้อย พวกเขาก็มีโอกาสได้พูดคุย ซึ่งนั่นก็ทำให้บาบูได้รู้จากคำบอกเล่าของเฮดู ว่าคนที่นี่ลำบากกันมากๆ เพราะแทบทุกคนที่นี่ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดทั้งจากหนี้สิน และจากภัยแล้งอันแสนโหดร้าย เพื่อเป็นการปลอบใจให้เฮดูยังมีหวัง บาบูจึงได้บอกข้อมูลสภาพอากาศ ว่าปีหน้าฝนจะกลับมาตกตามปกติ ซึ่งนั่นก็ยังไม่ทำให้เฮดูสบายใจ เพราะเขากลัวว่าลูกชายของเขาจะจากไปก่อนที่ฝนจะตกอีกครั้ง พอบาบูถามว่าทำไม เฮดูก็บอกว่าในตอนนี้มันมีโรคระบาด ชื่อว่าโรคผูกคอตาย ซึ่งในตอนนี้ก็มีคนตายจากโรคนี้ไปแล้วหลายคน ตัดฉากไปที่มูกุล แม้ว่าก่อนหน้านี้เขาได้ไปทำงานรับจ้างก่อสร้าง แต่เขาก็ได้เงินค่าจ้างมาน้อยนิด เพราะบ้านที่ไปสร้างเป็นบ้านสอสอ มูกุลเลยได้รับค่าจ้างที่ไม่เป็นธรรม ในขณะเดียวกันนั้น เฮดูก็ให้หลานสาวช่วยอ่านรายชื่อลูกหนี้ เพื่อที่จะได้เตรียมตัวหาวิธีทวง หลังจากที่ถูกโกงค่าจ้างเฮดูก็เป็นห่วงสภาพจิตใจลูกชายเขาจึงมักจะแอบตามไปสอดส่องดูแลเพราะกลัวว่าลูกชายจะคิดสั้นแต่ในระหว่างนั้นเฮดูก็บังเอิญเข้าไปได้ยินเพื่อนของมูกุลพูดว่ามีลูกหนี้ของบาบูคนหนึ่งจะแอบขายรถแท็กเตอร์ในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็แน่นอนว่าลูกหนี้คนนั้นไม่อยากให้บาบูรู้เพราะกลัวถูกทวงหนี้เอาเงินไปหมดจนไม่เหลือไปใช้จ่ายตามใจแต่หลังจากที่เขาซื้อขายเสร็จสิ้นบาบูก็โผล่มาหาทันทีเพราะเฮดูเอาเรื่องนี้ไปบอกหลังจากที่ทวงหนี้ได้เงินก้อนโตบาบูก็รีบไปขอบคุณเฮดูยกใหญ่แต่หลังจากที่ดีใจได้ไม่ทันไรเฮดูก็มีสีหน้าท่าทางแปลกๆราวกับว่าเขากำลังรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปแต่ถึงอย่างนั้นเฮดูก็ยังตัดสินใจว่าจะทำมันต่อเพื่อที่จะช่วยลูกชายให้รอดพ้นจากโรคร้าย วันต่อมาลูกสะใภ้มาปลุกเฮดูตั้งแต่เช้ามืดเนื่องจากมูกุลยังไม่กลับบ้านตั้งแต่เมื่อคืนซึ่งการหายตัวไปในช่วงเวลาแบบนี้ก็ทำให้เฮดูกลัวและเป็นกังวลใจมากๆโดยถึงแม้ปากของเขาจะบอกให้ลูกสะใภ้ใจเย็นๆและไม่ต้องกลัวแต่ตัวเขากลับมีท่าทีร้อนรนซึ่งเขาก็ทั้งตัวสั่นทั้งล้มกลิ้งไปมาและถึงแม้ตาของเขาจะบอดสนิทแต่เขาก็ยังจะออกไปตามหาลูกชายโดยในระหว่างที่เดินไปอย่างทุลักทุเลเขาก็พยายามตะโกนเรียกหามูกุลด้วยน้ำเสียงสั่นกลัวและน่าสงสารแม้ในตอนแรกเฮดูจะยังพอคุมสติได้อยู่บ้างแต่หลังจากที่หาลูกชายไม่เจอเขาก็กลัวจนสติแตกร้องห่มร้องไห้จนเป็นลมหมดสภาพซึ่งหลังจากที่ได้สติกลับมาเขาก็ออกตามหาลูกชายต่ออย่างไม่ลดละแต่เมื่อเวลาผ่านไปนานหลายวันเรื่องน่าเศร้าที่เฮดูหวาดกลัวมันก็ยิ่งมีความเป็นไปได้มากขึ้นในขณะเดียวกันหลังจากที่เฮดูไม่ได้ส่งข่าวหลายวันทางด้านบาบูก็สงสัยว่าเฮดูหายไปไหนเขาเลยตัดสินใจไปตามหาถึงที่บ้านแต่ทางด้านเฮดูก็ซ่อนตัวไม่ออกไปเจอเนื่องจากเขาคิดว่าการหายตัวไปของมูกุลเป็นผลกรรมจากการที่เขาไปช่วยทวงหนี้เขาเลยตัดสินใจว่าจะไม่ทำมันแล้วในแต่ละวันเฮดูจะไปดักรอที่ป้ายจอดรถประจำทางด้วยความหวังที่ว่าลูกชายของเขาอาจกลับมาจากทำงานในเมืองแต่จนถึงป่านนี้เฮดูก็ไม่มีวี่แววหรือข่าวคราวของลูกชายเลยแต่ในอีกมุมการไม่ได้ข่าวคราวอะไรแม้มันจะทำให้เฮดูทุกข์ทนทรมานอยู่กับการเฝ้ารอด้วยความกลัวแต่มันก็ยังดีกว่าการได้ข่าวว่ามูกุลฆ่าตัวตายไปแล้ว ตัดฉากไปที่บาบูหลังจากที่เขาได้รู้เกี่ยวกับการหายตัวไปของมูกุลเขาก็พยายามพูดปลอบใจ ว่าเดี๋ยวมูกุลก็กลับมาแทนที่จะมัวเสียเวลารอสู้เอาเวลานี้ไปทำมาหากินกันดีกว่าซึ่งก่อนหน้านี้ไม่นานบาบูได้ไปคุยกับผู้จัดการธนาคารให้จ้างเฮดูเป็นพนักงานเงินเดือนเพื่อช่วยบาบูตามทวงหนี้ซึ่งมันก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆกับการที่ชายชราตาบอดไร้การศึกษาได้เป็นพนักงานเงินเดือนของธนาคารแต่ด้วยความรู้สึกผิดและความกลัวต่อบาปมันก็ทำให้เฮดูตัดสินใจปฏิเสธงานดีๆนี้ไปทางด้านบาบูเลยอธิบายให้ฟังว่าการทวงหนี้เป็นผลดีในระยะยาวเพราะมันทำให้ปริมาณหนี้ลดลงไม่พอกพูนมากขึ้นจากการทบต้นดอกเบี้ยนอกจากนี้บาบูก็ยังเล่าให้ฟังว่าบ้านเกิดของเขามีปัญหาตรงกันข้ามกับที่นี่เนื่องจากบ้านเกิดของเขามีน้ำเยอะเกินไปโดยในทุกๆฤดูฝนบ้านของเขาจะจมอยู่ใต้น้ำซึ่งบาบูก็สูญเสียพ่อให้กับภัยธรรมชาตินี้ไปแล้วคนหนึ่งด้วยเหตุนี้เขาจึงต้องการเงินโบนัสจากการทวงหนี้เพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายให้ครอบครัวของเขาได้ย้ายบ้านก่อนที่ลูกเมียของเขาจะตายไปเหมือนกับพ่อแต่ไม่ว่าบาบูจะพูดเกลี้ยกล่อมยังไงเฮดูก็ยังยืนยันว่าจะไม่ทำทางด้านบาบูเลยต้องคูว่าเขาจะไปบอกทุกคนในหมู่บ้านเรื่องที่เฮดูเคยช่วยเขาทวงหนี้แต่สุดท้ายแล้วเฮดูก็ไม่ได้สนใจคำคูเพราะเขาคิดว่าการหยุดทำบาปจะช่วยให้ลูกชายของเขากลับมา หลังจากกลับมาถึงห้องพักบาบูก็ได้ฟังข่าวร้ายผ่านทางทีวีว่าในตอนนี้บ้านเกิดของเขาถูกพายุไซโคลนถล่มรุนแรงจนเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตและมีผู้คนสูญหายจำนวนมากซึ่งเมื่อบาบูติดต่อครอบครัวไม่ได้เขาก็กลัวจนแทบสติแตกสิ่งที่เขาทำได้ในตอนนี้มีเพียงแค่การภาวนาให้ครอบครัวของเขายังคงรอดปลอดภัยแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปได้ยากเพราะพายุไซโคลนลูกนี้มีความรุนแรงมากที่สุดในประวัติศาสตร์อินเดียและที่สำคัญคือบ้านเกิดของบาบูอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงที่สุด จากผลการศึกษาพบว่าผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงลมฟ้าอากาศทำให้มีชาวอินเดียฆ่าตัวตายไปมากกว่า ห้าหมื่นเก้าพัน คนในรอบ สามสิบ ปีและจากการคาดการณ์ของธนาคารโลกในปี สองพันสามสิบ การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศจะทำให้ประชากรโลกมากกว่าร้อยล้านคนประสบปัญหาความยากจนรุนแรงสุดท้ายนี้แอดอยากจะถามทุกคนว่าการทวงหนี้เป็นบาปหรือไม่ถ้าชอบกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกดซับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ